สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยามเช้าๆ เนาะ ติดจังหันจังเพล มื้อนี้สาวโบก็สิลงจังหันจังเพลพี่น้อง ลงจังหัน ตอนนี้สิไปขอยืมข้าวสาวข่ายก่อน ไฟไหม้หวดข้าวพี่น้องเอ้ย บ่ได้ข้าวลงเพลลงจังหัน เดี๋ยวสิไปยืมข้าวสาวข่ายก่อน โธ่ เบิ่งเฮือนสาวข่าย สาวข่าย โอ้ เฮ็ดหยังพ่อใหญ่นี่ หนาวบ่
หนาว
สิลงจังหันแล้วนี่ โอ้ สาวข่ายลาวสิยกเฮือนเด้ สาวข่ายสิยกเฮือนมื้อนี้พี่น้อง สิย่อเฮือนมื้อนี้ โอ้ กองหินกองทรายลาวส่งมา ลาวสั่งมา เฮ้ย ยืมข้าวแหน่ ไฟไหม้หมวก หวดข้าว
ไปนึ่งแนวใดกะดักกะดอแต่ไฟไหม้หม้อข้าว คาแต่นั่งเล่นโทรศัพท์บ่
ห้วย <laughs> ค้างไว้แล้วก็แล้วแต่สิไปแล้ว โง่มาโลด หวดจนขาด
โอ้ย ตายแล้ว
บ่ลงดอก ย่านยาคูกินบ่ได้ มันเหม็น
เป็นแนวนี้ ฮะ ยาคูก็สินั่งไห้
ยืมแหน่ ตอนเพลสินึ่งแทนดอก บ่ลงบ่
ลงจังใดเขาสิย่อเฮือนย่อซาน
อันสิย่อเฮือนแล้วบ่ลง
บ่แล้ว
โอ้โห สาวข่าย
บ้าลง
บ่
สิอยู่แต่งอีหยังแล้ว ยังบ่ทันได้ได้อีหยัง
โอ้ย ก็สิเอาลงเพราะคือเหม็นหอยๆ อยู่ <laughs> ยืมข้าวสาวข่ายได้พี่น้องเอ้ย
แต่แม่นซะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนงามมันเป็นแนวนี้แหละ คนงามนะ คนงามนะ นึ่งข้าวก็บ่เป็นตากิน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไฟไหม้ นี่คนขี้ร้ายนี่
ห้องหนึ่งอยู่เฮือนหลังนี่ เพิ่นเมือเฮือนหลังน่ะเฮ้ย
เออ
ห่วย เผื่อมาไฟไหม้ลืม ก็แม่นส่วยหน้าออกมาแล้วอยู่เฮือนหลังนั่นน่ะ สิส่วยข้าวเลย ห่วย ทางนั้นก็แต่งโตเลยแล้ว แล้วจักมา มาไฟไหม้ กดมาหนึ่งแดงหอยอยู่
ใจน้อยปานนั่นน่ะมาหนึ่ง
โอปาย โอ้ สาวข่ายสิได้เฮือนน่ะได้พี่น้องเอ้ย
ให้ได้แน่ เบิ่งยูทูบ
ได้เฮือนแล้ว ลูกสาวไปกรุงเทพฯ กรุงไทย จักปีแล้วนี่ ใบไผ่ไปกรุงเทพฯ จักปี
3 ปี
3 ปี ปีนี้สิได้ยกเสาเฮือนขึ้นแล้วได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย สิได้เฮือนได้ซานคือหมู่เลย
ไอ้ลำปาง พ่อเฒ่าคำม่วนมาย้ายธรณีให้เฮาแน่
ดีใจนำสาวข่าย สิได้เฮือนงาม ตั้งแต่มานี่บ่ทันได้นึ่งข้าวจักเทื่อได้ กูน่ะเฮ้ยเอ้ย
นึ่งกับไฟไหม้หม้อ
เออ เบิ่งแต่พ่อใหญ่แย้ม แล้วก็บ่ได้นึ่งข้าวปลาไฟจักเทื่อ เฮาก็นึ่งมื้อแรกนี่ก็ไฟไหม้หม้อซ้ำพี่น้องเอ้ย แต่หัวไปก่อนยาพ่อสิเอิ้นหา นึ่งข้าวมื้อแรกก็ไฟไหม้หม้อซ้ำ พ่อใหญ่แยบก็ฮอดบ่ปาก บ่มีแนวสิเว้าแล้วบ่ ป้า แล้วละบ่ ไป โอ้ วิวทิวทัศน์ นี่เฮือนพ่อสาวขาย สาวขายสิยกเฮือนในนี้นี่ ของบ่เอารถดุดเด้อออกเฮ้ยเอ้ย อันนี้ คันแม่นว่าเนาะ รถดุดเด้อ ฝนตกมานี่หน่อไม้ป่งเลยนี่ กำลังป่งแหนงนี่ ขุดเอา <laughs> สิได้กินอยู่บ่บุนี่ <laughs> สิได้สันอยู่บ่บุครูบานี่ แล้วค้างไว้แล้ว แล้วก็เมือแหละ กลับมาก้นหม้อหนึ่งจนแดง เสือกในอันนั้นมันก็จนขาดเบิด ก้นหัว <laughs> ว่าบ่เอาลงดอกว่ามันมีกลิ่น หม่าข้าวสินึ่งใหม่ตอนเพล โอ้ย ลงจังหันจังเพลกับไฟไหม้หม้อข้าวจะแม่นคัก เออ นี่แหละคนงามนึ่งข้าวปลาไผ่นี่ ไปไป โอ้ เสือพิน ข่อยนะไฟไหม้หม้อข้าว เอ้ยพินเอ้ย ไฟไหม้หม้อข้าว ไปยืมข้าวเขาลงเพลนี่ ลงจังหันนี่ ไปให้อันครูบาอันน่ะบ่ บูชาบ่ เออ ถวายดอกไม้แล้วซั่นน่ะ สิได้งามๆ คือดอกดาวเรืองนี่ โอ้โธ่ แข็งแรงอีหลี ป้ากะกวาดเก่งอีหลี ใส่ไวไวไว อ้วนได้ลาวปีนี่น่ะ ขาวปุหลุย <laughs> โอ้ อีเจวอนนี่มันตื่นแล้วบ่เนาะ คือสิตื่นเดิกลุกเช้าแล้วมันน่ะ ถูเฮือนถูซาน คุณนาย
เขากินไม่ตาย
<laughs> ขาดไวแท้เลย
จักเลย
ป้า ตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้อง ตะเว็นกำลังแดง เขาสิกินได้อยู่บ่เนาะ อัน เฮ้ย โอ้ย ได้ซ่อมแต่เดิกอีหลี หนึ่งข้าวมื้อเดียวก็ไฟไหม้หม้อ จะแม่นคักพี่น้องเอ้ย สะโบน โอ้ ตอนนี้ก็ฮอดวัดฮอดวาเฮาแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อ เฮือนน้ำกันเด้พี่น้อง โอ้ หลังบักใหญ่เองเด้พี่น้องเอ้ย บัดแล้วก็นี่บ่ได้หลังน้อยๆ ส่ำสินั่งเย็นและยาคูยาซานี่ ยามมาเวียก ยังบ่แล้วคักปานใด ยังบ่แล้วคักปานใดทุกคน เออ หลังบักใหญ่ วัดเฮาก็ยังบ่ทันได้เก็บ ยังบ่ทันได้เมี้ยน ยังยายอยู่เครื่องของ ไผถือเงินมาหลายอยู่บ่ ไผถือเงินมาหลายอยู่บ่ อย่าซะ ใส่แต่ข้าวนี่แหละเนาะพี่เนาะ บ่ได้ถือเงินลงมา โอ้ สีประตูโค้งเฮาก็งามขนาดเลยพุ้น ครูบาเฮ็ด ครูบาเพิ่นตบแต่งเองทาเอง สีงามอ่องต่องเลย สาธุ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย เห็นยามใดก็ยังงามอยู่ งามแฮง
เกริ่นให้พระอาจารย์ฟังว่าจะหาเจ้าภาพอุณาโลมแล้วก็พระเนตรรวมๆ กันแล้วก็น่าจะ 10,000 พระอาจารย์ก็ยังไม่พูดอะไร เพราะว่าไม่มีปัจจัย ก็เลยไม่ได้รับปากอะไรท่านเลย ว่าจะบอกบุญโยมก็บอกบุญบ่อยมากเลยนะโยมเนาะ หรือใครอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพอุณาโลมหรือว่าพระเนตรอยู่ก็ติดต่อส่วนตัวมาได้นะโยมนะ พระอาจารย์ก็จะแจ้งให้นะครับ
ถือเงินมาแล้ว
เออ คือกันเดี๋ยว ใส่สามสี
เฮาต้องกราบก่อนแล้ววะ
กราบเลย ใส่ ใส่ต้องกราบ
ใส่แล้วจึงกราบนำหลังบ่
โอ้ย กวักมันแล้วเลย
ใส่ข้าวบูชาก่อน ให้อยู่ดีมีแฮง เอามาเปลี่ยนถ้วยใหม่บ่ ของข่อยมันเปื้อนเกิน ข่อยว่าอยู่มันหย่อนไปหย่อนมา ข่อยว่าสงสัยมันขว่ำแล้วแหละ มันแกว่งไปแกว่งมา เอาใส่โลดบ่แม่ เอาใส่ ใส่โลดก็ได้ ถั่วแจ่วไผถั่วแจ่วมัน
ซื้อในอีหน่อง
สองพาบ่
ซื้อนำนางหน่อง ใส่ตัวใดเห็นว่า
มีหยังแหน่ โอ้ แกงขี้เหล็ก ขั่วกุ้ง ขั่วกุ้ง ขั่วซิว อาหารตามฤดูกาลบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
แจ่วแรกคันนี้
กราบถวายความเคารพคณะสงฆ์พระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในศีลในธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ
เฮายังบ่ได้ถือ
จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่าน กระผมหรือว่าอาตมาภาพ
มันต่ำ
เขาติบเขานะ
เอาลงมาแล้วก็สิรีวิวเลย รีวิวอันศาลาวัดให้เบิ่งเลยเนาะทุกคน ไปเบิ่งกันเลย
นั่งเฝ้า
จะไปเบิ่งลำเรื่องมันซะ
คืนนี้
เห็นอีมันไลฟ์สด
แม่นบ่ แต่เก่าพากันพายขอดพายกระต่า
พระราชกบ
โผ <laughs> พระราชฮอดกบ ย่างไปเบิ่งหมอลำเรื่องบ่ บัดเมื่อคืนนี่พอบ่ไป ย่าแล้วว่าซะบาดนี้ ปงเลย <laughs> ปงหมดซุอย่างบ่ ไปพี่น้องค่ะ สาวโบสิพาเลาะเบิ่งศาลาเลย ป๊าดโธ่ คือมางามแท้นี่ เบิ่งยามใดก็ยังงามอ่องตอง ป๊าดโธ่ งามแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย ดีใจเด้ ได้ศาลางาม <laughs> ผู้คุณแม่ข่อยก็ไปกวาดอยู่มดแดงดินขึ้นวัด <laughs> ไปจกข้าวไว้ให้ซ่าง ซ่างบ่กินบ่ข้าวนะ มดแดงจึงไปจื้อ ได้บุญแต่เดิกได้แม่ข่อย หัวหน้าเพศหญิงบ้านศรีสว่างพุ้นได้พี่น้องเอ้ย คุณแม่ลาวัลย์ โอ้ คือสิแล้วครบถ้วนสมบูรณ์แบบหมดละบาดนี้ ก็ยังแต่ตีเพดานพี่น้องเอ้ย สมบูรณ์แบบทางสี แต่ยังเพดานเนาะ ที่ยังบ่ทันสำเร็จ ก็ขอเชิญชวนเด้อ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เพดานเฮาเนาะ ที่กำลังสิเฮ็ดขึ้นในไวๆ นี้ แล้วหมดแล้วบาด พระสุข ก็ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขเด้อ เจ้าภาพเจ้าศรัทธา สุขกายสบายใจ มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้เพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างศาลาโฮงธรรม ขอให้เป็นบุญ เป็นกุศล เป็นบุญเป็นบารมีของเพิ่น ขอให้บุญนี้เป็นคันยูใหญ่บังหัว คือเขาเจ้าเว้าเนาะพี่น้องเนาะ โธ่ พี่น้อง ไปทางใดก็มีแต่บุญล้วนๆ มาทางหน้าได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย เรียบร้อย นี่ก็สิพาอวยไปเบิ่งประตูโขงไปพี่น้องไป โอ้ ไปเบิ่งครูบาทาสี ประตูก็งามอ่องตองอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ งามเฮ้ย ประตูโขงก็ดีพี่น้อง ครูบาเพิ่นเฮ็ดเองได้นี่พี่น้องเอ้ย งาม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  งามหมดสุอย่างสุแนวเลย คักคักคัก สาธุ บุญนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณสู่หม่องสู่บ่อน เข้ามารับเบิ่งรับชมพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวโบแหน่เด้อทุกคนเด้อ คุณศาลา พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี